เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดกิจกรรมปลูกข้าวกินเองครั้งที่ หนึ่ง ณ อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตา
นะครับ วันนี้ เราจะลงทุนกันเพียงแค่ครอบครัวละสี่พัน นะแต่เราจะได้ทั้งข้าวไปทานเองสิบห้าถัง ผมเชื่อว่าสิบห้าถังเนี่ยท่านทานได้ทั้งปี แต่สิ่งที่ท่านจะได้มากกว่าข้าวสิบห้าถังที่ท่านปลูกด้วยตัวท่านเองนะครับ มันมีคุณค่าว่าเราปลูกเองเรากินเองนะครับ มันคุ้มกับสี่พันที่เราลงไปอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ท่านจะได้มากกว่าคือการที่ท่านได้มา เที่ยวที่อยุธยา มาสัมผัสรากเหง้าของความเป็นคนไทยที่นี่ นะครับเรา
ภายในงานยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาร่วมปลูกข้าว เพื่อสร้างจิตสำนึกและความสัมพันธ์ในครอบครัว ตลอดจนสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นชาวนาของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นเป็นข้าวในกระบะแบบนี้เพาะในกระบะนะครับ แล้วเราก็จะจับ แล้วก็โยนเหวี่ยงไปให้เป็นแถวนะครับ ให้เป็นระเบียบไม่ให้แน่นมาก ไม่ให้ห่างมาก อันนี้ก็จะลด พันธุ์ข้าวปลูกเนี่ยได้ถึงสองเท่าของการหว่านนะครับ
ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนจะชี้ให้ดูครับเป็นแผนที่ทางเก่าเราถ่ายลงมา จะอยู่บริเวณตรงนี้ครับถนนเส้นนี้มันถนนยาวออกจาก
กรรมครั้งนี้คะ
อ๋อ ก็อยากลองทำนาดูครับว่ามันเป็นยังไง
เคยทำไหมคะ
เราไม่เคย
สนุกมากเลยครับ
ก็คืออยากจะบอกว่าให้เขาชวนเขามาร่วมกิจกรรมนี้ เพราะว่าอันนี้คือเหมือนกับเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งถ้าสมมุติว่า มันเป็นเป็นกิจกรรมที่คนกรุงเทพไม่เคยมี เพราะว่าเราจะคงไม่มีโอกาสได้ไปปลูกข้าวสำหรับมากินเอง แล้วเราก็คือมาถ้าสำหรับครอบครัวเขาก็จะมีคล้ายๆกับว่ามีกิจกรรมของครอบครัวที่ไปทำร่วมกัน แล้วเราก็เห็นผลผลิตของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะมาทำแล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพด้วย